ผักอีหยังละบาดนี้นี่
ผักขม ผักขมลวกนึ่งก็ได้
โอ้ เพิ่นเก็บผักขมครับ เอาไปเฮ็ดจั่งใดเมนูผักขมนี่
ไปลวกไปนึ่ง
ลวกก็ได้ นึ่งก็ได้
เบิ่งพุ้น
โอ้ เพิ่นบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อบ่แนวสิ ย้านปลอดสารอยู่แนวสิ
ใบจังบ้ง
เนาะ มีแต่บ้ง
มีแต่ใบ อันมีแต่ใบหัวมัน
เออ มันกันบางทีอะจุงปงเจงเป่งอยู่ ผักขมครับ ไผเคยกินแหน่ผักขม ลวกก็ได้
ได้ไปนั้นยังเนี่ย
อ่อมเลยครับผมว่า
อ่อมก็ได้
เอาไปอ่อมนะ
ใช่ อ่อมก็อ่อมไปผัก ใส่เบิดเลยอ่อมเอง
อ่อมใส่ข้าวคั่วหอมๆ นานนี่สุดยาวเลย
อยู่เบื้องนั้นผักกาดทั้งพุ่น นี่ใหญ่แล้วลวกแล้วอ่อม
สุดเลงเลยมันปลูก สวนผักกัน
เบิ่งเอาบ่ผักบัวผักบัว
ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นก็สั่งคือกัน ผักขม
เอาผักกาดตัวนั้นซะบ่ คือบ่บอกตัวผู้
มื้อนี้ลูกค้าสั่งผักขมครับ <laughs> มื้อก่อนลูกค้าสั่งผักกาด
ผักหยัง
ดู โอ้ย เพิ่น งาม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  อันนี้ดาวเรืองครับนี่ ดาวเรืองกำลังเป็นดอก
มีหลายเจ้าเด้อลกเอา เออ ลกเอาแล้ว เบิ่งหรือบ่นั้นผักบัว
มันปลูกหลายเนาะ หลายอย่างหลายแนว สวนเพิ่น โอ้ ดาวเรือง ดาวเรือง มางามคักแท้ อุ้ย โปดๆ ครับ แต่มันเพิ่นขยันคักเนาะ